พี่บองครับ
ครับ
ลูกค้าถามมาว่าที่จับมือถือแบบมีระบบชาร์จไร้สายของ
อืม
Motowolf เนี่ย
อ่า
อ่ะมันติดตั้งยังไงนะครับ แล้ววิธีการใช้งานมันใช้งานยังไงได้บ้างพี่
อืม อ่า โอเค
อืม
ถ้าสมมติว่าขายึดเอาง่ายๆก่อนขายึดที่จับมือถือเขาจะมีสองแบบ
อืม
อันนี้คือขายึดกั้นกระจก
ครับผม
อีกแบบหนึ่งจะเป็นขายึดแฮนด์
อืม อืม
อ่าเราเลือกดูก่อนว่ารถเราเหมาะสมกับที่จะยึดขายึดแบบไหน
อ๋อ
ถ้าสมมติอ่าสมมติว่ารถพี่เอาเลือกเป็นกั้นกระจกอันนี้พี่ยึดกั้นกระจกเรียบร้อยนะ
ครับผม
อันนี้จำลองว่าอันนี้พี่ยึดกั้นกระจกมอไซค์พี่เรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
อ่า เสร็จปุ๊บแล้วก็อย่างแต่ต่อมาคือดูสายไฟ
ดูสายไฟ
สายไฟเราต้องเราต้องโยงเข้าแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ใช่ครับผม
อ่า
สมมุติว่าเราโยงไปหาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แล้ว อันนี้สายสีแดงนะต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ขั้วบวก
ครับผม ครับ
อ่าพี่ดูนะ
อืม
สมมติว่าอันนี้พี่จำลองนะ ต่อเข้าแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ขั้วบวก
ครับผม
อ่า พี่หนีบเข้าขั้วบวก
ครับ
เสร็จปุ๊บสายสีดำพี่ต่อเข้าแบตเตอรี่ขั้วลบ
ครับ
อ่า อันนี้พี่ก็สมมติจำลองว่าต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบแล้ว
อืม อ่า
อ่า ทีนี้ไฟก็จะมาเลี้ยงที่ระบบชาร์จไร้สายแล้ว
อ๋อ นี่คือเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็รุ่นนี้ข้อดีคือว่าเขามีสวิตช์ในตัว
วิธีการต่อแค่นี้เอง อืม
เราไม่ต้องคอยปิดเปิดสวิตช์ คือไม่ต้องกลัวแบตไหล
อืม อืม
อ่ะกรณีเราจอดเฉยๆใช่ป่ะ แล้วไม่ต้องกลัวแบตไหลเพราะอะไรรู้ป่ะ สมมติว่ารุ่นนี้เวลาเรากางขาออกมาใช่ป่ะ
อืม ครับผม
เนี่ยเห็นป่ะ พอกางขาออกมาสวิตช์ on ถึงจะทำงาน
เออ อ่า
พอเราหุบขาเข้าไป อันนี้คือเขาตัดการทำงาน
อ๋อ ก็คือมันมีสวิตช์ในตัวถ้าสมมติเรากางขาออกสวิตช์มันก็จะเปิดเองถูกป่ะ
ใช่ มีสวิตช์ในตัว ใช่ อย่างสมมุติว่าเรากางขาออก เห็นป่ะ ไฟขึ้นแล้ว
อืม
ไฟสีน้ำเงิน อ่า อันนี้คือพร้อมทำงานแล้ว
อืม อ
พอืหุบขาก็สวิตช์ก็ตัดการทำงาน
ม โอ
แบบนี้คือไฟแบตเตอรี่ไม่ไหลแน่นอน
้ ไม่ไหลแน่นอนหูนี่ใช้งานดีนะใช้งานง่าย
ใช่ แล้วก็ลองดูสมมุติว่ามือถือเรา อ่า อันนี้เป็นเครื่อง iPhone เนาะเครื่องนี้รองรับการชาร์จไร้สาย
ครับผม
อ่าเราลองดู
อ่า
พอเรากางเสร็จปุ๊บ
อืม
ไฟพร้อมทำงานเสร็จปุ๊บวางมือถือไปเลยครับผม
อืม อืม
ตรงกลางแบบนี้
ครับผม
ใช่ นี่เห็นปะชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
โอ้โห ชาร์จแล้ว
ชาร์จไร้สาย แล้วก็อันนี้กำลังไฟสองแอมป์ชาร์จเร็วนะ
นี่ อา
ชาร์จเร็ว แล้วก็เป็น่กำลังไฟที่เสถียรที่สุดแล้ว
อ่า
คือไม่ ไม่ ไม่แรงไป แล้วก็ไม่ต่ำไป
โอ
คือเรา เราใช้งานไปคือแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไม่ลดแน่นอน
้
แล้วก็รุ่นนี้ข้อดีเลยคือว่าเขาควบคุมกระแสไฟ
อืม
ถ้าแบตเตอรี่เต็มแล้ว
อืม
ชาร์จไร้สายก็หยุดทำงาน
อ๋อเออ
ใช่ครับผมจะแบบนี้ แล้วก็รุ่นนี้เวลาที่เราใช้งานทุกครั้งที่ว่าเราจับมือถือเสร็จปุ๊บอะ
ดีดีดีรุ่นนี้ ครับผม อืม
เราต้องเอายางเนี่ยรัดที่มุมมือถือด้วย
อืม
บางคนก็จะรัดสี่มุมได้เลย
รัดสี่มุมเลย
ใช่ หรือบางคนก็รัดแค่มุมสองมุมไขว้กันใช่สมมติว่าข้างบนมือถือเครื่องนี้เรารัดข้างบนรัดด้านขวา
สองมุมอ่า อืม ครับ
ยางตัวล่างก็ต้องรัดมุมล่างซ้าย แบบนี้เป็นสองข้างสลับกัน
อ๋อสลับกัน อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบความไว ก
ใช่ ช็อบความไวใช่ครับผมรุ่นนี้
รัดแบบนี้ได้ นะครับผม
แล้วก็บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถ้าเรารัดยางเรียบร้อยแล้ว ไม่เคยมีประวัติการที่โทรศัพท์บินเลย
อืม
ไม่เคยหลุดเลย ไม่เคยเจอครับผม
อืม นะครับ โอ้ นี่นี่ของดีนะฮะพี่นะ
อ่าชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
นี่ที่จับมือถือมอเตอร์ไซค์แบบชาร์จไร้สายนะครับผมของ
ใช่ครับผม
Motowolf
อ่า
รุ่น สองแปดหนึ่งห้า
สองแป แปดหนึ่งห้า
ร้านเรารับประกันสินค้ากี่ปีพี่แบบนี้หนึ่งปีนะ
หนึ่งปีครับผมใช่ของร้านเราเป็นร้านเดียวที่รับประกันหนึ่งปี ก็คือในหนึ่งปีถ้ามีปัญหาไม่ว่าจะส่วนใดก็แล้วแต่กรณีที่ไม่ใช่ลูกค้าขับรถล้ม
อืม
แล้วโทรศัพท์มือถือหรือว่าที่จับมือถือไปฟาดถนนหรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
อย่างอื่นเรารับประกันหนึ่งปีหมด
อ
ใช่คืรับผม
ม โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะ กดดูสินค้าตะกร้าด้านล่างได้เลย ที่จับมือถือมอเตอร์ไซค์แบบชาร์จไร้สายนะครับที่ทุกคนต้องมีนะ
ครับผม
แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นนะครับ
ใช่